ยำไข่เจียวจ้า วันนี้เราก็เอาไข่มาต่อยแล้วเราก็มาคนปนกันเนาะ ยังไม่ต้องใส่อะไรมากดอกเด้อ เจียวเปล่าๆนี่แหละจ้า ตั้งกระทะแล้วเราก็เจียวไข่ก่อนเนาะ โอ้ย เกิดเป็นวันก็นึกหาแต่เมนูว่าจะทำอะไรให้เขากินดีนั่นนะแกเอ้ยเนาะ นี่ครัว นี่แหละจ้ะ วันนี้ก็เลยนึกได้ว่ามีไข่เยอะเนาะ เอามายำดีกว่า ยำใส่เครื่องมันก็น่าที่อร่อยนะเนาะ วันนี้จะใส่หมูยอด้วย ลูกชิ้นดา ลูกชิ้นปลาเนาะ แล้วเราก็เอามาต้มก่อนให้มันสุกก่อน แล้วเราก็ค่อยเอาไปหั่นนะเด้จ้าเนาะ ก็หั่นเป็นชิ้นพอคำตามจินตนาการเด้อ อยากได้ชิ้นแบบไหนลักษณะไหนก็หั่นเอาจ้านี่ ต่อไปก็เอาไข่เจียวมาหั่นละเลยจ้าเนาะ หั่นตามจินตนาการเหมือนเดิมนั่นละจ้ะ อยากได้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็หั่นเอา ก็แค่เจียวเฉยๆ กินกับข้าวมันก็อร่อยแล้ว ก็หาละเด้จ้ะ หาความอร่อยเพิ่มนั่นแหละเด้นะ หั่นเสร็จแล้วจ้า เราก็เก็บเอาไว้ต่างหากเนาะ อันนี้เอาไว้ใส่ทีหลังเขา เพราะว่าไข่มันนุ่มนะจ๊ะ มันจะแตกหักได้ นี่ วันนี้ฉันก็จะใช้กระเทียมดองเนาะ แล้วก็เอามาหั่นก่อนละเด้จ้ะ ใส่จักหัวนึงนี่เนาะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่ได้ นี่ก็จะเป็นใบผักที่เตรียมเอาไว้เนาะ ก็จะมีใบหอมหั่นเอาไว้ ใบขึ้นฉ่าย แล้วก็พริกหั่น พริกแดงหั่นนั่นล่ะจ้ะ ใช้สักแค่ 2 เม็ดก็พอ <laughs> มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวละเด้จ้ะ เพิ่มความเปรี้ยวเนาะ เอา ทีนี้เราก็มาปรุงกันเลยจ้า เอากระเทียมที่หั่นไว้เนาะ เอาใส่นี่แหละ ใส่หม้อนี่เนาะ แล้วเราก็เติมด้วยน้ำพริกเผาเนาะ น้ำพริกเผานี่ เอาสักแค่ครึ่งช้อนชาก็พอละ เพราะว่าเด็กน้อยกินแล้วก็ผู้สูงอายุกินด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินนะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะใช้ใส่พริกหั่นนี่นะเนาะ ที่ฉันหั่นเอาไว้นี่ 2 เม็ดนี่นะ ใส่ลงไปก่อนจ้ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลนะ น้ำตาลทรายเนาะ ใส่สัก 2 ช้อนก็พอจ้า บางคนเขาก็เติมซอสพริกลงไปด้วยเนาะ แต่ว่าเรากลัวเด็กๆจะเผ็ดเนาะ เราก็เลยไม่ต้องเติมเนาะ เราก็เอาแค่นี้ละจ้ะ ขาดไม่ได้ก็น้ำปลานี่เลยจ้า ก็ใส่น้ำปลาสัก 3 ช้อนก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้ามันไม่พอเราค่อยเพิ่มเอาเนาะจ้ะ ที่นี่เราก็บีบมะนาวจ้ะ มะนาวฉันก็ลูกใหญ่ๆ จะใช่ว่าฉันก็ผ่าเอาแค่สองเสี้ยงก็พอ เอามาใส่ น่าจะเปรี้ยวพอละแหละจ้ะเนาะ นี่ น้ำดีดี มะนาวปลูกเองเด้อ อ้าว เกือบจะลืม อยากอร่อยหลายก็ใส่หลาย อร่อยน้อยก็ใส่น้อย นี่แหละจ้า ผงนัวเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ของที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นี่เนาะ ใส่ลงไปในน้ำยำเลยจ้า เนาะ นี่ โอ้ย ดูอะ น่ากินแล้วไหมล่ะเนี่ย ใส่เครื่องที่เตรียมเอาไว้เนี่ย ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็ใส่ไข่เป็นครั้งสุดท้ายเนาะ นี่จ้ะ ใส่ไข่ลงไปแล้ว เห็นไหมจ๊ะ น่ากินบ่นี่ นี่แหละหน้าตาของยำไข่เจียวจ้า